มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้กำกับวชิราคดีกำนันนกทำป่วยกำเริบจู่ๆดีดออกจากกลุ่มไลน์ สิบเอ็ด กันยายนมีรายงานว่าหลังจากเกิดเหตุพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับสองบกทลผู้บังคับบัญชาของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว สวสทลหนึ่งกกสองบกทลก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงตัวเองภายในบ้านพักย่านคูคตจังหวัดปทุมธานี หลังทราบเรื่องพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรรทผบกทลรีบเดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวเพื่อร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุในทันทีอีกด้วยค่ะ รายงานข่าวแจ้งว่าก่อนเกิดเหตุทางผู้บังคับบัญชาของพันตำรวจเอกวชิราก็มีความเป็นห่วงแล้วก็กังวลอยู่ว่าจะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นเนื่องจากพันตำรวจเอกวชิรานั้นเคยมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าเข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎจนอาการดีขึ้นจนกระทั่งมาเกิดเหตุ พันตำรวจตรีศิวกรซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาถูกยิงเสียชีวิตนะคะจนทำให้พันตำรวจเอกวชิราถูกกระแสข่าวกดดันอย่างหนักจนกลับมามีอาการเครียดอีกครั้งหนึ่งโดยก่อนหน้าทางผู้บังคับบัญชาพร้อมด้วยกลุ่มตำรวจเพื่อนสนิทพยายามพูดคุยให้กำลังใจมาโดยตลอดเพื่อลดความเครียดแต่ว่าสุดท้ายก็มาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าตั้งแต่หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกวชิราก็เก็บตัวเงียบมาตลอดนะคะซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมา สิบ กันยายนยังดีดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์เพื่อนร่วมรุ่นนรตห้าสิบห้าโดยไม่มีเหตุผลสร้างความแปลกใจให้กับเพื่อนร่วมรุ่นโดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นดังกล่าวอีกด้วยค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ